Morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go.
เรียนจะไปดูต่อ
Stretch your arms and stretch way out. Stretch your arms again. Now arms at your side like a soldier.
Recording in progress.
Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and stamp your feet. Clap your hands again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and hop like a bunny rabbit.
เห็น ใบมันสูงละ
Clap your hands again.
นะ เดี๋ยวครูมาหนูลูก
Hop like a bunny rabbit.
เออทำไง ลูก
Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Now, let's stop.
Good morning
A Careguante le gusta la cachimba, le jala la cachimba.
ครูเปิดเปิดเปิดเพลงให้น้องเชียร์ฟังหน่อยด้วย ปิดเพลงอ่ะปิดเพลง ปิดเพลงนี่แบบลูก นั่งกินนะลูก
สวัสดีตอนที่เราเจอ
ทำดีลูก
กัน สวัสดี
ตาม
สวัสดี
ระวัง
ตอนที่เราพบกัน สวัสดี
หวานตรงนี้ได้ไหมลูก
สวัสดี
ดูครูดูลูก
สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี
อีกแล้วไม่เอาลูก
ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรง
ตามครู ครู เนี่ยครูเห็นไหมลูกครูดู
หน้า
อันนี้ที่คุณที่ไหน
เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า
เรียนขึ้นรถ
สวัสดี
ด่าแม่น้ำหนึ่งมัน รัฐบาล เหมือนมันบอกไม่ให้
อีกแล้วหลุดอีก
ไลฟ์สดอยู่ ไม่ได้จุดมันอยู่บนรถ
หลุดอีกแล้ว ตามครูก็
แต่ฉันเข้าหน้าแทงหวยไว้กัน เจ๊คะ ส่วนละ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี
ครูสิคะลูกทำตามครูลูกทำตามครูลูก อืมอืม
ยกมือซ้าย
ยกมือซ้าย
ยกมือขวา
ยกมือขวา
นำมาประนมกันไว้ตรง
ตรงกันมา
หน้า เร็วๆอย่ารอช้า
อย่าเพิ่ง พูดเดี๋ยวครูให้เต้นค่อยเต้นนะ
ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดี เร็ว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  ครูบอกให้สวัสดียังไง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะลูกสวัสดีครู
สวัสดีเด็กๆทุกทุกคนเลยครับสวัสดีกับเช้าวันพฤหัสที่
สวัสดีแล้วยังลูก
ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก้สิบสี่
วันนี้วันที่ยี่สิบเกา
นี่สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะครับ
ลูก
กับวันนี้
นั่งนั่งดูครูเดี๋ยวครูให้เต้นยังไง
ผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า หมื่นกว่าคน ว้าว
อืม เยอะเลย้ลูกโรงเรียนยังเปิดไม่ได้เลย
โอ น่ากลัวมากๆเลย โอ้ ตอนนี้ยังมีผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ของเรา เยอะแยะเลย น่ากลัวไหมครับเด็กๆ น่ากลัวมากๆเลยเห็นไหม
น่ากลัวไหมลูก กลัว น่ากลัวนะ
ใช่
น่ากลัวนะ
น่ากลัวมากๆเลย เห็นไหม น่ากลัวมากๆเลย เราไม่รู้ว่า
อย่า
เชื้อโรคโควิด สิบเก้านั้น
ลูกอย่าเพิ่ง ครูยังไม่เต้นลูก
อยู่ที่ไหนบ้าง
นั่งก่อน
นี่เห็นไหม เพราะว่าตอนนี้เชื้อโรคโควิดสิบเก้า
ครูต้องดู
อาจ ล่องลอยมาตามอากาศแล้ว เราไม่รู้ว่าคนที่อยู่ข้างๆเรา
อ่า
หรือ ที่กลอนประตู หรือที่หน้าบ้านของเรา หรือ บนท้องฟ้า มีเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นี่เห็นไหม น่ากลัวมากๆเลยตอนนี้ ถ้าเด็กๆออกไปด้านนอก
อย่าเต้น
อ่า ถ้าเด็กๆออกไปด้านนอก เด็กๆจะต้องสวมใส่อะไรนะครับ
ใส่ ใส่แม
อ่าสวมใส่แมส
ส เออ
นี่สวมใส่แมสป้องกันเชื้อโรคโควิดนะครับนอกจากเราสวมใส่แมสแล้วเราไปกอดเราไปจับได้หรือเปล่าได้ไหม
ใส่แมส กันเชื้อโรคใช่ลูก ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับช่วงนี้เราต้องเว้นระยะห่างกันหน่อยนะครับนี่เราไม่จับไม่กอดกัน
ไม่ได้ ลูก ปู่นะ
เราจะต้องล้างมือบ่อยๆไม่ว่าเด็กๆจะเล่นของเล่นนี่จะเล่นของเล่นหรือ
เล่นอะไร
หยิบจับสิ่งของต่างๆหรือไม่ว่าเด็กๆอยู่นานๆเด็กๆก็จะต้องล้างมือบ่อยๆนะ
ค่ะแดง
อ่าเด็กๆจะต้องล้างมือบ่อยๆล้างด้วยน้ำสะอาดสะอาดกับน้ำสบู่ก็ได้หรือจะเป็น เจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับนี่ เพราะว่าตอนเนี้ย เชื้อโรคโควิด สิบเก้า นั้นระบาดหนักเลย คุณครูก้องไม่อยากเห็นโรคจิตของคุณครูก้อง
ลูกมันจะได้ไม่เข้า มันจะได้ไม่มาครับ
ไปโรงพยาบาลเพราะไม่สบายนี่
นี่ลูก
เห็นไหมอยากให้เด็กๆทุกคน
นั่งนั่งลงลูก
แข็งแรงนี่
นี่เจ ไปวิ่งมาลูกนั่งนั่งลูก
อ่านอกจากเด็กๆดูแลร่างกายสุขภาพแล้วเด็กๆอย่าลืม
ต้องแข็ ง
แปรงฟันด้วยนะแปรงฟันอาบน้ำดูแลสุขภาพให้แข็งแรงดื่มน้ำเยอะๆนี่
ไปยังลูก จ้าไป ยัง แปรงนี้ยังคะ
ดื่มน้ำเยอะๆดื่มนมเยอะๆนี่เช้านี้ใครดื่มนมหมดกล่องมาบ้างยกมือขึ้นหน่อยดื่มนมแล้ว
พี่จ้าแปรงนี้ใช่ แปรง ดี น้ำเยอะยังลูก ยกมือขึ้นลูก
ว้า
ดื่มหรือยัง
ว
ยกมือขึ้นลูก
เยี่ยมเลยเห็นไหม เด็กๆดื่มนมแล้ว
เออ ถ้าดื่มแล้ว
นี่นอกจากเด็กๆดื่มนมแล้วเด็กๆจะต้อง
มือขึ้น เอาอีกเอาอีกคำไม่ใช่
กินผักกินผลไม้ด้วยนะใครชอบกินผักบ้างยกมือขึ้นหน่อยกินผักกินผักกินผักมีวิตามิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่กินผักไม่แตะลูก
ว้า วนี่เห็นไหมเด็กๆชอบกินผักกินผลไม้เพราะว่าผักผลไม้
มีวิตามินไหม มีไหม
ให้วิตามินแก่ร่างกายนี่นอกจากกินผักกินผลไม้แล้วจะต้องกินอาหารให้ครบ ห้าหมู
ห้าโมงใช่
่
โอ้นะ
ห้าหมู่ด้วย นอกจากเรากินผักกินผลไม้ดื่มนมกินอาหารครบห้าหมู่แล้ว เราจะต้องออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างให้กระดูกของเราและร่างกายของเราเป็นยังไงนะครับ
ตายด้วย
แข็งแรงอ่าเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันดีกว่า
แข็งแรงด้วย เออ
ก่อนที่เราจะไปเต้นแอโรบิกวันนี้เดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนดีกว่าอ่าดีไหมครับถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดยืนยืนเลยยืนนะยืน
ขึ้น ขึ้น ยืนขึ้นอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายพร้อมๆกันนะครับ
เออดูที่ครูให้ทำอะไรดูที่
ยืน
ยืนขึ้นอ่ะยืนขึ้น
อ่า พร้อมแล้วเอามือกางแขน
กางแขนลูกกางแขน
กางแขนเลยกางแขนท่าที่หนึ่งนะครับกางแขน อ้าวเสร็จแล้วบิดซ้ายขวานับหนึ่งถึงสิบนะครับช้าๆหนึ่ง
เหวี่ยงไป ปิดตา หนึ่ง
สอง สาม
สอง สาม
สี่
สี่
ห้
ห ห้า หก
หก เจ็ด
เจ็ดช้าๆลูก
แป
แป
ด
ด
เก้า
เก้า
สิบอ้าว
สิบ
ต่อไปสะบัดแขนไปข้างหน้านะครับ
อืม
หนึ่ง
ปัดแขนลูก
สอง สาม
สอง
สี
สาม่ สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
อ้าว ต่อไปขานะครับ
นะ
ขาทั้งสองข้างเลยหนึ่ง
ต่อไป อีกลูกขาอีกสะบัดขาลูก
สอง สาม
สาม
สี่
ตั้งไว้ด้วยลูก
ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
อ้าว ต่อไปเขย่งนะครับ
แน่
เขย่งปลายเท้าเลยหนึ่ง
เก่งค่ะเก่งเก่ง
สอง
แน่
สาม
สอง สาม
สี
สี่่
ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เกา
แปดลูก้ เก้า
สิบ
สิบ
โอเค
อืม
อ้าว เมื่อกี้เราเป็นการ warm up ร่างกายกันนะครับ ต่อไปเราไปเต้นแอโรบิกพร้อมๆกัน
อ่าเต้นอีโรบิกเอาเร็วเร็วเร็วขึ้นเร็วเร็ว
อ่าขอเสียงเพลงหน่อย เสียงเพลงอยู่ไหนนะ
อีโรบิก
เสียงเพลงอยู่ไหนนะแต่พร้อมแล้ว
ไม่ต้องแตะเลยเต้น
ไปกันเลย
A Careguante le gusta la cachimba, le jala la cachimba, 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 le gusta la cachimba, le jala la cachimba,
ยืน ยืนลูก ยืนยืน
le gusta, le gusta la cachimba, le jala, le jala la cachimba,
ยืน ยืนลูกยืน
le gusta, le gusta la cachimba, le jala, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, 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 le jala la cachimba.
ก็ยืน ไม่ไม่ อืม ยืนพักนะ พักดูดู ดู เต้น อ่า เต้นนี้ก่อน ทำตามครูก่อน
Le
ทำ
gusta la cachimba, le jala la cachimba, le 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 gusta, le gusta la cachimba, le jala, le jala la cachimba, le gusta, le gusta la cachimba, le jala, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, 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 le jala la cachimba.
ยืน ดูลูกไม่ยืน ทำครู นี่ นี่ทำครู ก็ นะ แล้วไป ยืน นะ ลูก ยืนที่ลูก ยืน ขา ขา ข้างหลัง เห็นไหมลูก ทำตามครู คนอื่นก็ทำ
Le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala la cachimba.
กระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดก
อ้าว
ด็อกแดกด็
ลูก นี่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  นี่ เออลิงขึ้นลิงขึ้น ลิง ขึ้น ไปเลย ที่ ไปกด ขึ้น ขึ้น นี่เห็นคือก็เรียน เรียน ดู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  เห็นไหม เออ เออ ขา ยืน เออ เออต้องยืนนะ ยืนมาทำ ไม่เห็น ตาม ไหม เออ ไม่เห็น นี่ ตามครูทำตามครู เออ เห็นไหม อืมอืม เออ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า E I E I O ทางในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด
ได้แล้ว ตาย แล้ว
E I E I O ตรงนี้ก็กาบกาบตรงนั้นก็กาบกาบนี่ก็กาบนั่นก็กาบนี่ก็กาบกาบรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า
ไอ้ลูกจ๋า
E I E I O E I E I O E I E I O
เออ ขาลูก
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า E I E I O E I E I O E I E I O E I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 
ดีต่อ ได้ไหม เออ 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 เต้นทำเกียรติ ตามครูเก่ง
ต่อไปเรา
นี่ ไป ไป จะจะ ที่ไหน ไหน
รถไฟบอกไปเที่ยวในป่า
ไปได้
E I E I O ฟางในฟางก็มีม้า
<laughs>
E I E I O ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกทุกที่ก็ฮีฮีรถไฟบอกไปเที่ยวในป่า E I E I O E I E I O E I E I O รถไฟบอกไปเที่ยวในป่า E I E I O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 
อ่ะ
ทำยังสลับกัน
ตำ แต ตำแต แต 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 แต
เก่งมากปรบมือกับตัวเองหน่อยครับ
เออเก่งมาก
นี่เหนื่อยไหมเอ่ย
เก่งมาก
อ่าให้พักแป๊บหนึ่งให้พักแป๊บหนึ่งโอ้หายใจลึกๆเด็กๆหายใจลึกๆนะครับช้าๆอ่าหายใจลึกๆช้าๆนะ
เหนื่อยไหมคะ <laughs> ตาสว่างแล้วใช่ไหม หายใจลึกๆนะ
เราออกกำลังกายกับคุณครูก้องนี่นะสนุกมากเลย นี่นะออกกำลังกายวันละนิดนี่ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงวันละนิด เสริมสร้างไปวันละนิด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 นี่ ออกวันละนิดวันละนิดร่างกายของเราก็แข็งแรงนี่ไหมเมื่อกี้ครูก้องบอกแล้ว
แป้ง
นอกจากเราออกกำลังกายแล้ว เราจะต้องกินอาหารให้ครบ ห้าหมู่และมีประโยชน์ด้วยใช่ไหมเอ่ยนี่นอกจากเราสวมใส่แมสแล้ว
ห้าหมู่ใช่ไหมลูก หมู่นะ
เรายังต้องล้างมือเด็กๆยังจำวิธีการล้างมือกันได้อีกหรือเปล่า การล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนเลยนะครับ
เจ็ดขั้นตอน
กี่ขั้นตอนแล้วเอ่ย
เจ็ดขั้นตอนลูก เจ็ดใช่ไหมลูก
ทัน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 
กี่ขั้นตอนคะ
เจ็ดขั้นตอน
เจ็ดขั้นตอน ทำมือลูก
อ่าอ่าล้างมือมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนเดี๋ยวเราไปล้างมือพร้อมๆกันกับเพลงล้างมือบ่อยๆโอเคไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ตอนนะ อ่ะ เออลูกยืนที่คะลูกยืนขึ้นลูก
ล้างมือบ่อยๆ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  ขอทาง นิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
มา
อยากจะรู้ อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
หนึ่งและ
ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ
หนึ่งนะ สอง
ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
สอง สาม
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
สี่
แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
สี่
ข้อที่หกเอาไว้นิ้วถูกลางฝ่ามือ
ห้า ห้า
และข้อที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ
หก เจ็ด
ทำประจำก็จะดีดีดี
เจ็ด
ล้างมือบ่อยๆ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 
ลูก ย่าทำด้วย ตัว
ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ
เอาลูกแม่
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมาเริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ล้างมือล้างมือ ให้ลูกใส่ด้วยก่อนดิลูก ก็เปิด สวมกระโดด โดด
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
อ่า
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
เอามือ เดิน ทำ
ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
สี่นะ เจ็ด
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
เอ็ด
ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ
สอง
ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
สอง สาม
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
สี่
แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
สี่ ห้า
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกกลางฝ่ามือ
ห้า หก
และข้อที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ
เจ็ด ข้อมือข้อมือ
ทำประจำก็จะดีดีดี
นี่เจ็ด ขั้นตอน
ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคได้
ได้หมด
เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุด
อืม
แถมยังประหยัดที่สุดเลย
สี่สี่
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อย
เห็นไหม
ได้ล้างมือเป็นวิธีที่
ล้างมือบ่อยๆนะครับ
นี่เจ็ดขั้นตอน
ง่ายที่สุดและป้องกันเชื้อโรคโควิดสิบเก้าได้ด้วยนี่
น้องจิวจำได้หมดแล้วยัง ได้หมดแล้วนะอืม ทำอะไรอีกเดี๋ยว
ไม่ยากไม่ยาก การล้างมือเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เด็กๆอย่าลืมนะไม่ว่าเด็กๆจะทำอะไร
มีเจ็ดขั้นตอน
เด็กๆก็จะต้อง ล้างมือบ่อยๆนี่
ไปล้างมือ
ต้องล้างมือบ่อยๆ ออกไปด้านนอกเด็กๆก็จะต้องสวมใส่อะไรนะครับ สวมใส่แมสอ่าสวมใส่หน้ากากเฟสชิลด์ด้วยนะครับ
หน้า กา ย
เรื่องนี้ เป็นช่วงที่ระบาดหนักที่สุดเลย นี่น่ากลัวมากๆเลยคุณครูก้องไม่อยากให้ลูกศิษย์ของคุณครูก้องไปโรงพยาบาลนี่ครูก้องอยากให้เด็กๆทุกคนแข็งแรงนะเด็กๆอย่าลืม เราจะต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆสวมใส่แมสนะครับช่วงนี้ถ้าเด็กๆออกไปไหนบอกคุณพ่อคุณ
แม่ คือ นะ
จ้าจ้า
แม่สวมใส่แมสให้หนูด้วยแล้วก็รีบไปแล้วก็รีบกลับโอเคไหมครับนี่รีบไป
ฟังครูก่อนนะลูกเดี๋ยวครูจะไป
อ่ารีบไปแล้วก็รีบกลับมาบ้านเลยหลังจากเรากลับมาเราก็อาบน้ำล้างตัวแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับนี่
เดี๋ยวครูก้องไป
อ่าไม่ยากเลยไม่ยากเลยช่วยกันคนละนิดคนละนิดเดี๋ยวเราก็ สู้กับโควิดได้แน่นอนนะแล้วก็ช่วง
ได้แน่นอน
อ่า สำหรับวันนี้คุณครูก้อง มีกิจกรรมสนุกสนุกเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้คุณครูก้อง
พฤหัสมาใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครูปิ๋ม
ค่ะ
วันนี้ ครูก่อนลูก
สวัสดีค่ะลูกเนี่ย
สวัสดีคุณครูก่อนลูก
สวัสดีค่ะเดี๋ยวลูก
สวัสดีแล้วยังลูก
น้องเชอ ครูดูอยู่เห็นไหมลูก อ่า
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมือ
เออ
อืม
อำลา พบเธอด้วยรอยยิ้ม
เออ
พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิ
วัน
เออ
จ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ
เออ
bye bye
บาย
ดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับสวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้คุณครูก้อง
เจ้าเออ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ดี
สวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดีคุณครูลูก
สวัสดีลูก
ะ
เออ
bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
อืม